สวัสดีค่ะพี่น้องชาวราชภัฏอุบลที่เคารพ ดิฉัน นางสาวศศิกานต์ รวยสำราญ หรือฟ้า จากคณะบริหารธุรกิจและการจัดการ สาขาการบริหารทรัพยากรมนุษย์ ขอเรียนแจ้งให้พี่น้องทราบว่า จากการที่อาจารย์ได้มอบหมายให้นักศึกษาจัดทำคลิปวิดีโอแนะนำตัวเองขึ้น ดิฉันจึงได้ตัดสินใจทำคลิปนี้ขึ้นมา เพื่อให้อาจารย์และพี่น้องได้รู้จักดิฉันมากขึ้น และเพื่อคะแนน 5 คะแนน งานอดิเรกที่ดิฉันชอบทำในเวลาว่างคือ 1. การอ่านหนังสือ เช่น นวนิยายชุดมหาศึกชิงบัลลังก์โดยจอร์จ อาร์ อาร์ มาร์ติน หรือนิยายในจักรวาล Resident Evil โดย S.D. Perry 2. การรับชมภาพยนตร์ ซีรีส์ ไทยและฮอลลีวูด ทั้งประเภทดราม่า โรแมนติกคอมเมดี้ แอคชั่น ไซไฟ อาทิ Star Wars Mission Impossible Gone with the Wind Casablanca เป็นต้น 3. การได้อ่านเกร็ดความรู้ และเข้าสังคมผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย ทั้งทาง Twitter Facebook Line 4. การเล่นเกมคลายเครียด ไม่ว่าจะเป็นเกม Apex Legends Overwatch The Witcher และ 5. การได้เลี้ยงสุนัขชื่อตูตีที่บ้าน คติประจำใจของดิฉันคือ บางครั้งคุณก็ชนะ บางครั้งคุณก็เรียนรู้ โดยจอห์น แม็กซ์เวลล์ สวัสดีค่ะ